เราจะไปให้ใกล้ที่สุดเท่าที่แบบ
ได้
กรมท่าไม่จับเรา
9 8 7 6 ไอ้เหี้ย ไกลเกินไป กูดูดิแล้วดูหัวหน่อย
ไปวนพี่ไปวนใกล้ๆเลย
ดูดิ
โอเค <laughs> ครับ สวัสดีครับคือตอนนี้เรากำลัง ยืนอยู่บนทุ่นอันนี้คือเรือของเราที่เราจะขับในวันนี้ ซึ่งเราจะมาเรียนขับเรือฮะที่นี่สอนขับเรือด้วย ขับเสร็จขายกูต่อเหมือนเดิม
มันหลุดเหรอพี่
<laughs> เราจะเรียนขับกันเบื้องต้นก่อนในตรงนี้แล้วเราจะมุ่งหน้าไป Iconsiam โดยที่ว่าทำไมเราถึงรีบไปเพราะตอนนี้มัน นี่ตอนนี้คือ 5:30 นี่ 5:30 คือที่เรารีบไปเพราะว่าสมมติว่าอันนี้คือแผนที่น้ำ เราจะต้องเข้าไปในช่วงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะล็อก เขาจะไม่ให้เรือสัญจรแล้ว
ทำไมครับ
เพราะว่ามันจะยิงพลุไงพี่
เราจะโดนน็อกดาวน์ในนั้น
ใช่เราจะโดนล็อกดาวน์อยู่ในนี้เราจะติดอยู่ข้างในถึงเที่ยงคืนข้างในนั้นก็จะเอาเรือออกมาได้ครับซึ่งเราก็จะรอประมาณสัก
ก็เอาลงมาแล้วก็ขาย
5:30 อะไรเงี้ยเราก็จะขับเรือออกมาดูแบบว่าใกล้ๆ
รอ
แผนประมาณนี้ก็เดี๋ยว รอเขาจัดเรือสักครู่แล้วก็เดี๋ยวเจอกันบนเรือฮะเดี๋ยวผมจะ
ครับ
เรียนไปพร้อมๆกันว่าขับเรือเป็นยังไงโอเคเจอกันครับ
ครับเจอกัน
ครับตอนนี้เราพร้อมแล้ว
ขึ้นเรือเลย
นี่คือเราไปได้เลยป่ะพี่
ไป
เดี๋ยวผมสอนเองวันนั้น
น้ำมันจะไหลเองอ่ะขึ้นมาเลย
เอาไปพี่อิงขึ้นเลย
โอ้ยตื่นเต้นว่ะ
โอเคครับเริ่มเลยครับ
คือ เรือ มันขับ
โอ้อ้วกแน่
เหมือนรถยนต์หมายถึงว่าเรื่องของเดินหน้าถอยหลังอ่ะเหมือนกับรถยนต์เลยเวลาเราเข้าเกียร์เนี่ยเกียร์เดินหน้าคือผลักไปมันเหมือนรถออโต้อ่ะ
เฮีย
จะอ้วกไหมเนี่ย
ไม่ยัง
คือแต่ว่าก็มี shift มันจะมี shift อยู่คือดึง shift แล้วก็ผลักไปข้างหน้านี่คือเกียร์เดินหน้า
ครับ
อันนี้คือเกียร์ว่าง
ครับ
ถ้าดึงแล้วก็ถอยหลังปุ๊บมันก็จะถอย
อย่ามองในกล้องอย่ามองในกล้อง
ถ้ามึงในกล้อง
มองข้างนอกอย่ามองในกล้อง
อ้วกนะ อันนี้คือก็จะถอยใช่ไหม
ฮะ
อ่ะ อันนี้คือสตาร์ทเครื่อง พี่เขาติดเครื่อง
น่ารักดีว่ะเครื่องแม่งเล็กๆดิ
พี่ลองวิ่งให้อยู่
เสียงเบา อันนี้ก็ถอยละ
ช่วยเวลาเรือดูก่อนขับเรือดู
ดูแหลมๆมา
ครับ
load and balance
นี่คือไม่ได้
อ่ะต้องเช็ค load and balance
หันไปดูหันไปดูด้วย
เนี่ยคือเราหนักซ้าย
เนี่ย มากองกันตรงซ้ายหมด
พี่อิงต้องไปกองนู่น
นี่ต้องไปฝั่งนู้น
ต้องขึ้นไปข้างบนอีก โอเคไปแล้ว
โดด
load เมื่อกี้พี่พูดว่า load and balance load คือการที่เอาขนของลงมาในเรือ
ครับ เยอะไปหรือเปล่า
เยอะไปหรือเปล่าอันนั้นคือเรื่อง loading ส่วน balance เนี่ยก็คือต้องซ้ายขวาต้องพอๆกันถ้าอย่างเงี้
ฮะ
เนี่ยดูหัวเรือ
ย แล้วมันจะไม่อันตรายแล้ว
อ่า
ครับ
ถ้าอย่างเงี้ยโอเค
อ่า
คือเราอ่ะต้องรู้ก่อนเหมือนพวงมาลัยรถว่ามันหมุนไปกี่รอบทั้งหมดอันนี้พี่หักขวาหมดใช่ป่ะ
อ่า อ่า
อันนี้คือก้านมาอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะเราลองดูว่าพวงมาลัยซ้ายหมดกับขวาหมดอ่ะ
อ่า
มันเท่ากับกี่รอบดูนะ พี่จับตรงนี้ฮะ
อ๋อนี่เหมือนรถไม่เหมือน
ใช่ นี่คือหนึ่งรอบ
ครับ
สองรอบ
อ่า
3 รอบ
อ่า
สุดแล้ว
โอเค
สุดแล้ว
3 รอบ
อันนี้คือก่อนขับทุกลำ
จากขวาสุดไปซ้ายสุดใช่เพราะว่าเขาอาจจะตั้งไม่เหมือนกันจากขวาสุดไปซ้ายสุด3 รอบ
แต่ว่ามันก็หมุนได้รอบครึ่ง
ถ้าฉะนั้นถ้าพี่หมุนกลับมารอบครึ่งโดยที่พี่ไม่มองข้างหลังอ่ะมันควรจะอยู่ตรงกลางหนึ่งรอบ
โอเค
มันก็ควรจะอยู่ตรงกลางนั่นคือการเช็คพวงมาลัยแล้วเวลาเราขับอ่ะเราจะได้รู้ด้วยบางทีแบบมันไม่ว่างที่จะหันไปทุกครั้งหรือเรือเราที่มันไซส์ใหญ่กว่านี้
โอเค อ๋อมันจะไม่
มันดูไม่ได้ถูกต้อง
ทำไมเครื่องมันเงียบเลยนะ
เป็นเครื่อง4 จังหวะของยามาฮ่า
อ่า จะ
เอาขึ้นมาเด่นเฉยเลย
เข้าเกียร์
วาง
เดินหน้า
เดินหน้าแล้ว
เวลาเราเหมือนเดิมคือจะออกจะเข้าต้องเบาๆไม่ใช่แบบ
ค่อย
ถ้าอย่างเงี้ยมันก็จะเหวอ
นั่นแหละเราลอง
นี่คือ
เราลอง
นี่คือสิ่งที่ไม่ควรทำมันต่างจากเจ็ตสกี
อ่า
ถ้าเราสังเกตว่าเจ็ตสกีมันไม่เหมือนรถแต่เราลองดูนะเราลองดูเดินถอยหลังแบบนี้ถ้าเราหักขวาหมด
หักขวาตูดไปซ้าย
ใช่มันก็เหมือนรถเลย
อ่า
อ๋ออันนี้คือเหมือนรถ
เหมือนรถอันนี้จะเหมือนรถแต่เจ็ตจะไม่เหมือนใช่ใช่คือความต่างมันอยู่ตรงนั้น
เจ็ตตอนถอยหลังมันจะงงๆตรงกันข้ามกับรถ
อ่ะเดี๋ยวงี้ลองขับดูขับไปนู่นแล้วก็เลี้ยวขับไปนู่นไปถึงพญานาค
อ่า
แล้วเดี๋ยวเรื่องเข้าท่าหรือไม่เข้าท่า
อ่า
มาลองดูจริงอ่ะ
ไป
นี่ไม่ยากขับอ่ะมันง่ายเดี๋ยวลองดูอันนี้แบบหลักสูตรเร่งรัดมาแล้ว
อันนี้คือ trim หน้าหลังใช่ไหม
trim ใช่ครับเวลาขับ
เวลามีขึ้น
เอาว่าแบบปกติเลยคือก็ต้องเอา trim
trim คือหัวเรือมันจะขึ้นถ้าเราปรับขึ้น
ใช่
เพื่อ
เพื่อ
ระดับคลื่น
สถานการณ์ในการขับขี่ที่มันแตกต่างกันถ้าเจอคลื่นเจออะไรยังไงเงี้ย
ทีมสูง
ใช่ครับ
เงิน
เดินหน้าหักซ้ายไปนิดนึงเพื่อหลบเขานิดเดียวให้มันดังแกรกนั่นคือเข้าได้แล้ว
ดูนะผมจะเลื่อนอันนี้ก็เท่ากับอ๋อมันเป็นแก๊กถูกไหม
ไม่มันเป็นแบบฟรีแต่แค่มันแก๊กเพื่อให้ดังว่าหน้า
เก็บเสร็จเรียบร้อยครับตอนนี้ผม
ไปเลย
ทิพพรแล้วก็ทีมพร้อมลงเรือแล้วครับ
เสียงเริ่มมา
ผมจะลองดูว่าพวงมาลัยอ่ะมันจะเซนซิทีฟขนาดไหนก่อนถ้าเราเลี้ยวอ๋อเราต้องเลี้ยวเผื่อด้วย
ใช่คือรถกับเรือมันจะต่างกันตรงที่เหมือนเวลาเราจะคืนอ่ะไม่ใช่รอให้เข้าตำแหน่งแล้วค่อยคืนเหมือนรถมันต้องเผื่อนิดนึงเพราะมันมีแรงเฉื่อย
เราต้องคืนก่อน
มันก็จะหน่วงด้วยแรงเฉื่อย
โอเค
อันนี้ยังไม่ได้เกียร์ว่างนะถ้าเกียร์ว่างถอยมาอีกให้ดังแกล็กอันนี้เราก็หักขวาออกไปเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาก่อนจะเลี้ยวเราดูไปนู่นผ่านไหลไปเลี้ยวขวาดูไปทางขวาผ่านไหลเราไปว่าไม่มีเรือที่จะเข้ามาแทงเรา
เพราะว่าในน้ำไม่มี
ไฟเลี้ยว
ไม่มีแต่ไม่มีไฟเลี้ยวต้องใช้อาศัยความระมัดระวังกันไปครับเลี้ยวขวา
มันก็ไม่ได้ยากนะ
มันน่าจะยากตอนเข้าท่า
เฉยๆเออ
เหมือนแบบเดินหลังเต่าไปอ่ะเห็นปะ
อ๋อ อ๋อขึ้น
ไต่ข้างๆไป
ไม่งั้นมันก็จะปั๊มปัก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 
ขึ้นมาเราต้องขี่บนคลื่น
แต่ว่าเราจะไม่ชันกับไปกับคลื่นใช่ไหม
จริงๆเราตัดคลื่นได้แล้วแบบเจ็ตสกี
ก็ถ้าไม่ใหญ่มากตัดได้แต่เจ็ตสกีอ่ะมันเป็น มันคือมันทำมาพิเศษมันไม่ได้เหมือนแบบเรือคือมันก็สั้นกว่าอะไรอย่างเงี้ย
กรณีถ้าสมมติเราซัดขึ้นไปเลยมันจะเป็นยังไง
ก็ เป็นไม่ได้ว่าถ้าคลื่นใหญ่มากบางทีอ่ะหัวเราก็ปัดคลื่นแล้วมันก็ลงไปเลยอ่ะ
เรือดำน้ำเราจะขับไปที่ Iconsiam โดยที่มีเรือสองลำนำเรานะฮะเราเป็นลำสุดท้าย แต่ว่าก็จะมีผู้เชี่ยวชาญ expert เรื่องเรือนั่งคุมเราอยู่
ก็คือกู
มึงอ่ะ
เอง <laughs>
นี่
Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus.
ด้วยความที่เราไปกันแบบ เป็นกรุ๊ปใช่ไหม คือเรือบางลำเนี่ยมันโหลดมากไปตอนนี้สวิตช์แคทอ่ะ จะโหลดมากไปอาจจะไม่ได้โหลดมากจนถึงขั้นเกินความปลอดภัยแต่มันจะทำให้ทั้งขบวนช้าลงไปก็จะมีการแบ่งโหลดน้ำหนักกัน
อ๋อ อยากซิ่งนั่นเอง
อะไรแบบนั้นไม่
อยากซิ่งนั่นเอง
นี่นะนี่ก็คือการโหลด นี่คือการโหลด
ว่า เรื่องความ เครื่องยนต์ก็ทำงานหนักปีไม่ได้เยอะ
เมื่อกี้มีความรู้เรื่องอะไรเมื่อกี้มีความรู้เรื่องอะไร
เนี่ย
เมื่อกี้มีความรู้เรื่องคลื่นนะว่าเวลาเราจอดอ่ะเราต้องแบบ จอดสู้กับคลื่น45 องศา แค่นั้นแหละ
กล้องมี 445 ขยะติดนะครับขอ
445 ขยะ
เกิดเหตุไม่คาดคิดนะขยะ
เคลียร์ก่อน เอาทีมขึ้นก่อน
ทีมขึ้น
ลองดู บางทีเอาขึ้นมาปุ๊บมันก็หลุดเราก็เอาทีมลงแล้วก็ไปต่อไม่ต้องสตาร์ทเครื่องใหม่ เนี่ย
อ๋อนี่เอาหลุดแล้ว
ไปแล้ว โอเคทีนี้ก็เอาทีมลง
ใครบังอาจทิ้งขยะ
อย่างนี้ก็ช่วยรณรงค์กันด้วยนิดนึงนะ
เกิดอะไรขึ้นครับ ขยะติดอีกแล้ว
อ๋ออันนี้ติดถึงขั้นเครื่องฮีทเอาขึ้นมาแต่ว่าเราเหมือนมันติดแล้วสักพักหนึ่งแล้วเราไปดัน
แต่ว่ามันไม่เห็นสั่นเลย ก็เหมือนออกไปแล้วเมื่อกี้มันเป็นถุง
เหมือนหลุดไปแล้ว โอเคสตาร์ทเครื่อง
เทียบ
ขยะติดแล้วรอบที่สอง่
กวาผมจะขับเทียบเขาได้ ไอ้นี่แล้วกูต้องขับ ขึ้นไปใหม่
โอ้โห
คือเหมือนว่าตอนนี้ยิ่งเรายิ่งใช้ความเร็วมากเท่าไหร่การระวังมันต้องสูงขึ้น
ยิ่งกระแทกเท่านั้น นี่ก็เริ่ม
เอาหนึ่งครับนี่ขวามือคือ Iconsiam เป็นไงเดี๋ยวเขาจะยิงพลั่วตรงนี้นะครับแต่ว่า เขาไม่อนุญาตให้คนเข้าจัดงาน
ใช่อาจจะ
เป็นไลฟ์แทน
เพราะว่าตรงเนี้ย
ตรงนี้เดี๋ยวเขาจะปิดสัญจรนะฮะวันนี้เราก็จะแบบว่ามาแบบจอดเรือเขาดาวบูกันที่ไอคอนนะเพราะว่า
มันจะมีเรือ ใช่ เรือ
หักซ้าย
เขาไม่ให้เราเข้างานเราก็เลยมาทางเรือแทนแล้วเราจะจอดเรือ
ขอพูดนะที่นี้เลยนะ
ฮะ
ถ้ากล้องสั่นอย่าว่ากูนะ ขอโทษ ผมทำเต็มที่ไอ้ซุงเงียบเลยมันไม่พูดกับผมเลย ฮะ สวยนะ ถ่ายไม่สวยก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ร้านอาหารเลยเพราะตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวรอเวลาทีเดียวเจอกันเพื่อนๆ
อันนี้คือแก๊งพักพวกเราของวัชระมารีนฮะคือซื้อเรือปุ๊บแถม
วัชรามารี
community <laughs> ไม่แต่ว่าคนไม่ซื้อเราจะมีมันมีทริป
แถมหมด
แบบว่า มาแบบนี้เป็น night
มาด้วยกันใช่
ใช่
จะดีเหรอ
สุดว่ะ คือตอนนี้ผมจะสรุปให้ฟังว่ากำลัง discussion กันว่าเราจะไปขับไปจอดแล้วขึ้นไปกินเยาวราชแล้วก็
จะไปไหน เอาอะไรแผงๆหน่อย
ผมถนัดอยู่แล้วครับ
ผมเลยอย่างชอบเลยครับ
ผมถนัดอยู่แล้ว
อะไรแผงๆเนี่ย
ไปก็เรียกตุ๊กๆก็ได้ วิ่งไปกินก๋วยจั๊บเร็วๆก็รีบกลับมา
โอ้โห
แต่ว่าเดี๋ยวหาคนดูเรือไว้3 คน เอาไหม
ไปครับปิดแล้ว
สรุปเลยสรุปง่ายๆไม่
เพราะว่าเดี๋ยวไอ้หาแบงค์จะไม่ได้รูป
สรุปเราจะแผงแล้วเราจะไปเยาวราช เราก็นั่งตุกๆซัดไปเลย
แผงจริง ไอ้เหี้ยขึ้นเรือไปตุกๆ
ซัดเสร็จกลับมา ซึ่งเวลาเรา4 ทุ่ม เราไม่รู้เราจะกลับมาทันไหม
โอ้โห
มันไม่เป็นไร
แต่ว่าทันแหละ
ทันเรามากันทันอยู่
ไม่ทันเราแหกด่าน
ธรรมดามากับใคร
ไอ้เหี้ยแน่นอน
มากับ
คุณธเนศ
คุณธเนศวัชระมาลินฝากเนื้อฝากตัวครับผม
ขำใหญ่ขำใหญ่
เรื่องของนายกูแท้ๆ
โอเคครับเดี๋ยว เราจะขับไปขึ้นท่าที่เยาวราชแถวๆเยาวราชแล้วต่อตุ๊กๆ
ใช่ ไปขึ้นเจ้าท่าไปเจ้าท่าแล้วต่อเยาวราช
เอาวะ
สุดครับ
โอเค
เจอกัน
ชอบจริงเดี๋ยวเจอกันครับ
ทันป่ะไม่ทันนะ
โอ้วุ่นวายมาก
เออมันต้องดูเรือขึ้นเรือลง้
คือตอนนี เราอยู่ที่ท่าเรือราชวงศ์ เอาลืมถอดเสื้อชูชีพ
ไม่เป็นไร ไปแล้ว มึงใส่อย่างเงี้ยเท่กันกระสุน
โอเคผมจะใส่เดินตลาดก็ได้
นี่ฮะคือมันดีจริงนะเนี่ย
อ๋อ
ตอน <laughs> เฮ้ยระวังเผื่อเป็นทางลง
เดี๋ยวเราจะไปเยาวราชกันนะฮะงง
ไปแบบง
อยู่ดีๆก็ไป
งงจริง
มีเรือเทียบมาเทียบแล้วนี่
เรือด่วนเรือด่วน
โอเคครับเดี๋ยวเราไปขึ้นตุกๆกันฮะ โอ้โห
อย่างเงี้ย
ชอบจริงๆ
โอเคครับ
ก็ มาลงเลยที่ร้านนี้นะฮะ ซึ่งมันไม่เหมือนเยาวราชเลยมันเป็นร้านเหมือนร้าน
ใช่
modern ใหม่ๆ
ใช่
แต่ว่าคุณเตเขาแนะนำให้กินร้านนี้ฮะเราก็
ปลากระพงทอดราดซอสมะขาม
จะกินข้าวเวลาแล้วก็เดี๋ยว
รีบขึ้นเรือ
เสร็จแล้วรีบขึ้นเรือไป
แล้วก็เข้าหน้าน้ำในจุดที่เขาจะปิด
ใช่เราจะได้ไม่โดนแบบอยู่ข้างนอก
ใช่เราไม่ได้อยู่ข้างนอกเราจะได้อยู่ใกล้ๆใกล้ชิดกับพลุ
ฮะ แล้วกูอย่างอายเลยเนี่ย
เท่นะเว้ยจริง
เหมือนผมใส่เสื้อเหมือนผมใส่เสื้อเกราะเดินเยาวราชนะแล้วคนก็มอง
นะ มันเขียนว่า Special Force นะเว้ยข้างหลัง
เหรอ
Jet Pilot
เหรอจะได้เหรอโอเค
Special ใช่ป่าวะ
เดี๋ยวเจอตอนกินข้าวเสร็จฮะบ๊ายบายเจอข้าวกัน
บ๊ายบาย
ครับคือ
รีบแดกไอ้สัตว์
ตอนนี้ เมื่อกี้เขาบอกวอให้รวมตัวกันแล้ว
เร็ว เขาวอมา ใช่
วันนี้เราจะปลอมเป็น
เอาแดกแดกค่อยพูด <laughs> พี่นี่แหละพี่พีท
วันนี้เราปลอมเป็นเพแอกของ ครับเนื่องด้วยสถานการณ์ที่
บีบคั้นนะ
ค่อนข้างรีบ
บีบ ใช่ เราจึงโดนแยกกลับเป็นตอนนี้แยกกลับเป็น4ทีม
2-2 นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
1 2 3
โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ท่าเรือฮะ
ท่าเรือ อะไรวะ
แม่งพองปากพองหมดแล้ว
ปากแม่ง
รีบจัดเดี๋ยว
กินติ่มซำอย่างร้อนอ่ะ
กลัวเขาปิดหน้าน้ำไงแล้วเดี๋ยวเข้าไม่ได้
ไปเจอกันที่ท่า
ท่าเรือราชวงศ์
โอเคเจอกันครับบ๊ายบาย
โอเคเจอกันครับ ครับคือตอนนี้เรา
ไม่มีร้านแล้วครับ
นอนรอ4 ทุ่มว่าเจ้าท่าเขาจะปิดตั้งแต่ตรงไหนฮะ
ใช่
ซึ่งบรรยากาศก็เป็นแบบนี้สำหรับคนมีเรือ
แพ
คือเราเอาเรือผูกต่อกันนี่
ถูกกัน เฟี้ยวมาก
เราเรือผูกต่อกันแบบนี้
แล้วเนี่ยผมแรงกว่าแล้ว ผมแรงกว่าลำนู้นแล้วอ่ะ
นะแล้วตอนนี้ก็คือเรา เรือลำกลางจะไม่ได้ติดเครื่องแต่ว่าติดเครื่องคือเรือลำผมกับเรือลำนู้น ทำให้เราอยู่กับที่คือจริงๆมันเหมือนไปข้างหน้าแต่ว่ามันมีแรงลมฝั่งนู้นพัดมาแล้วก็มีแรงเคลื่อนของเรือ ทำให้เราอยู่กับที่นะฮะ Iconsiam อยู่ตรง เลยไปตรงนู้นเราไม่รู้ว่าเขาจะปิดตั้งแต่ตรงไหนถึงตรงไหนครับก็ตอนนี้คือลุ้นอยู่ว่าเราจะแบบอยู่กลางน้ำอย่างนี้ได้จนแบบพลุยิงขึ้นเลยหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูกันอีกทีนะฮะเดี๋ยว
ขาไม่โผล่ไอ้เหี้ย
เจอกัน
ตีครับตี
ขอนี่ผมจะให้ดูวิวเป็นอย่างนี้ นี่ ดู
มาก
สุดยอดสุดยอด
แล้วก็มีน้ำเย็นๆ
ใช่ ก็เป็นลำอื่นที่ต่อนะครับ
ถ้ามีน้อย
อันนี้ก็เรามีเสบียง
นี่
ขอนอนพักครับเจอกันบ๊ายบายตอน4 ทุ่มครับ
มา
ครับ ตอนนี้เรากำลัง มุ่งหน้าไปที่ Iconsiam
Iconsiam คือมึงจะหลับแล้วแหละ
เราจะไปให้ใกล้ที่สุดเท่าที่แบบ
จะใกล้ได้
กรมท่าไม่จับเรา
ปัง
ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะใกล้ได้ขนาดไหนครับแต่ว่าที่จอดกันก็ตรงเอเชียทิกห่างกันไม่ค่อยเยอะมาก ก็ ไปลุย 5:59 นะฮะอีก
วิ
20 วินะฮะเราจะเข้าดาวพร้อมกันแล้ว
มา
พลุจะยิงขึ้นจากข้างหลังผม
นู่นตรงนู้น
แต่ว่าเราจะมีกล้องจากอีกตัวหนึ่งเก็บอยู่ เนี่ย
เวล
11 10
10
9
9 8 7 6 5โอ้ยอยากสวยอยากสวย โอ้ เยี่ยม จะโดนไหมเนี่ย ไอ้เหี้ย สุดยอดสวัสดีปีใหม่ครับทุกคน โอ
โอ้โคตร้ใกล้ใกล้เกินว่ะ
ไกลเกิน ไอ้เหี้ยกูจะโดนไหมเนี่ย
กูก็ไม่คิดว่าจะใกล้ขนาดนี้
โอ้โหไอ้เหี้ย
ใกล้เกิน
โคตรไกล
ใกล้เกินไปโอ้
ไกลเกิน โอ้ เกิน
Happy New Year ครับ
Happy New Year Happy New Year รูปโคตรสวย โอ้ เหี้ยเกิน
กูร้อน แล้วตอนนี้ผมร้อนมาก
ร้อนจริง โอ้อยากได้อยากได้
ใกล้มากมาก โอ้โห
ใกล้ไปอ่ะ มาเดี๋ยวกูช่วยภาคแม่งใกล้เกิน ตามตรงนึงเพื่อนๆคือตอนนี้แบบ พูดตรงนู้นสวยมากเลยนะ ดูอย่างสวยแล้วดูที่จุด นี่คือเรือ คือร้อนอ่ะ
คือมันใกล้มันร้อนมากเลย
คือร้อนอ่ะ ร้อนอ่ะรู้ดิโอ้โห คือร้อนแบบโคตรร้อนอ่ะ โอ้ดูดิแล้วดูหัวหน่อย
ไปวันพี่ไปวันใกล้ๆเลย
ดูดิ ดูหัวดิ โคตรดีเดี๋ยวให้แม่ดูก่อนแป๊บนึง สุดใจ
กูร้อน มันจะโดนกูไหมวะ
ไอ้เหี้ยโอ้โห เกินเกิน เกิน เกินไปเยอะสุดว่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตรงที่เราเนี้ยมันไม่ใช่ของไอคอน
อ่า
ฉะนั้น เราจะเข้าไป ใกล้ไปอีกครับตอนนี้มีแค่เรือเราเท่านั้น ที่กำลังเข้าไปที่
กำลังดื้อกำลังดื้อ
กำลังดื้อ
พวกเรากำลังดื้อ
ซึ่งเราจะพยายามเข้าไปใกล้ให้มากที่สุดนะครับเพื่อที่จะได้ภาพ
โอ้ตำรวจน้ำรออยู่นะ
โอเคเราไปอยู่ตรงนั้นเราไปอยู่ตรงตำรวจ
ไปเลยพี่ไปให้สุด โอ้สวยมาก โอ้โห โอ้โหดอกสุดท้ายดูดิ โอ้โห โอ้โห
จบคลิปแล้วครับคลิปนี้ก็คือ
เดี๋ยวถือช่วยถือ
complete แล้ว
สุดจัดฝึกเรียนวันแรกขับมาดูพลุขอบคุณมากครับสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
อันนี้ก็คือ ฝึกเรียนขับเรือเพื่อขับเรือมาดูพลุ ค่อนข้างเร่งรีบ1 วันต้องได้
ไม่ถึงวัน ใช้คำว่า 2 ชั่วโมง2
10 นาที
ชั่วโมงครับมาถึงนี่ ถือว่าสุดมากครับ
ครับก็ Happy New Year ครับ ขอให้ปีนี้ดีกว่าปีเดิม
ใช่
ของทุกๆคนเลยครับ ก็ขอให้มีแต่เรื่องดี
ใช่อะไรที่ไม่ดีก็
เรื่องไม่ดีก็ทิ้งไปปีเก่า
อยู่ทิ้งไปที่พี่แล้วใช่
ครับ เดี๋ยวเรื่องมึงอะ
กูดีตลอดหลังจากนี้กูจะไม่ต้องเล่า
เอามาเล่าปีใหม่ได้ เอามาเล่าปีใหม่ได้
มึงก็หัดทิ้งบ้างไอ้สัตว์
<laughs> ตอนนี้ผมกลัวโดนตำรวจ
ตำรวจเริ่มขับแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ต้องมูฟออกแล้ว
เริ่ม ขับแบบว่าพวกมึงโดนแน่
ไปได้แล้ว
โอเคครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ ถ้าไม่ชอบกด dislike ครับ ก็ฝาก นี่ฮะ พี่ไปคนขับเรือเรา
ลุงแว่น
เป็นครูสอนจาก วัชระมารีนแล้วก็
Speed Republic
Speed Republic ครับก็ถ้าไม่มีอันนี้ก็ไม่ได้ลงเรือเพราะว่า
yeah เราไม่ได้มาใช่
เรือคิวเรือนี่เต็มหมด
ใช่
แน่นเอียด
สุดยอดมากเขาจัดให้เรา
แต่ว่าอันนี้เขา ขายเรือ
ใช่เขาจัดให้เรา
<laughs> อยากได้ <laughs> อยากได้
สุดใจ
อยากได้
กูอยากได้มากกว่าเจ็ตแล้วตอนเนี้ย
600,000
ถูกกว่าเจ็ตอีกรู้สึกดีว่ะเวลานั่งรู้สึกดีว่ะ
รู้สึกดีกว่ารู้สึกดีกว่า เจอกันครับบ๊ายบายครับ
เจอครับคลิปต่อไปบ๊ายบาย
สิงบ๊ายบายเลย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบาย
ปีนี้เราได้อยู่ด้วยกันสามเกลอสามเกลอสามเกลอ
สามเกินนรก
สามเกลอ
โอเคเจอกันครับ
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย